สวัสดีค่ะวันนี้เรามีเอกสารชุดหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ จะมาเจาะลึกกันเรื่องไดโนเสาร์ตัวหนึ่งชื่อเมกาโลซอรัสค่ะ เห็นข้อมูลบอกว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหญ่ยักษ์เลยนะคะ จากยุคจูราสสิก
ใช่ครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เจ้านี่ถือเป็นหนึ่งในนักล่าที่แบบอยู่บนสุดๆของยุคนั้นเลย ก็คือเป็นพวกสัตว์นักล่าที่ ไม่มีใครมาล่ามันได้ง่าย ๆ ตามธรรมชาติอะครับ
ค่ะ
ขนาดตัวนี้ก็ ข้อมูลบอกว่ายาวกว่า 9 เมตร
หู9เมตร
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีกรงเล็บ มีฟันที่คมมากๆอีกด้วย
แค่นึกภาพตามก็ขนลุกแล้วค่ะ 9 เมตรนี่ใหญ่จริง ๆ แล้วในเอกสารพวกนี้มีอะไรที่ทำให้มันแบบ โดดเด่นกว่าตัวอื่นในยุคเดียวกันเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่น่าสนใจนะครับ คือข้อมูลเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องลักษณะฟัน มันมีการระบุว่าฟันมีลักษณะคล้ายๆหยักใบเลื่อย ซึ่งมันไม่ใช่แค่กัดธรรมดา
อ๋อ เหมือนเลื่อยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือมันเหมาะกับการฉีกเนื้อโดยเฉพาะเลย ทำให้แบบล่าเหยื่อได้มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วก็บวกกับกรงเล็บแหลมๆที่ขาหน้าอีกก็เป็นอาวุธที่น่ากลัวทีเดียวครับ
ฟันแบบเลื่อยนี่เองสินะคะ ถึงจัดการเหยื่อได้เด็ดขาดขึ้น แล้วเรื่องวิธีล่าเหรอคะ เอกสารเขาเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหม
คือข้อมูลที่เรามีจะเน้นว่ามันไม่ได้พึ่งแค่แบบพละกำลังอย่างเดียวนะครับ
อือฮึ
แต่ยังใช้ความเร็วแล้วก็ความฉลาดด้วยในการล่า
ความเร็วด้วย
ใช่ครับ ความเร็วและความฉลาด ซึ่งคำว่าฉลาดในที่นี้อาจจะหมายถึงการรู้จักเลือกเหยื่อ หรือวางแผน หรือใช้สภาพแวดล้อมช่วย
อืม
คือเอกสารไม่ได้ลงรายละเอียดเป๊ะๆว่ากลยุทธ์คืออะไร แต่ก็ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ตัวใหญ่แรงเยอะเท่านั้น
น่าสนใจมากค่ะ ตรงที่ว่ามันฉลาดด้วยไม่ใช่แค่ใหญ่แล้วก็แรงอย่างเดียว แล้วด้วยความสามารถขนาดนี้เหยื่อหลักๆ ของมันคืออะไรคะ จากข้อมูลที่เราดูๆกัน
อ๋อ ตามข้อมูลที่ให้มานะครับ เหยื่อก็มีหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคนั้น
ค่ะ
ไปจนถึงไดโนเสาร์ตัวอื่น ๆ ที่มีขนาดเล็กกว่ามัน การที่มันล่าเหยื่อได้หลายแบบเนี้ยก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่แบบ ยอดเยี่ยมเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันครองตำแหน่งนักล่าระดับท็อปในระบบนิเวศ ยุคจูราสสิกได้นานนะครับ
การปรับตัวเก่งนี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญนะคะ แต่ว่าการเป็นนักล่าตัวใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะมีข้อจำกัดหรือความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ อย่างเช่นต้องหาอาหารเยอะมากๆ หรืออาจจะมีคู่แข่งโหดๆตัวอื่นอีก
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แน่นอนว่าการต้องดูแลรักษาร่างกายใหญ่ ๆ แบบนี้ ต้องใช้พลังงานเยอะมากแน่ ๆ คือเอกสารไม่ได้บอกเรื่องคู่แข่งโดยตรงนะครับ แต่การที่มันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ก็บอกเป็นนัยยะแล้วว่า มันต้องรับมือกับสภาพแวดล้อมหรือการแข่งขันที่เข้มข้นได้ดี
ค่ะ
อาจจะด้วยขนาดหรือพละกำลัง หรืออย่างที่ว่าความสามารถในการล่าที่เหนือกว่าตัวอื่นในพื้นที่เดียวกัน อะไรแบบนี้ครับ
เมกาโลซอรัสเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ถึงความหลากหลายและความน่าทึ่งของโลกยุคโบราณ มันสะท้อนภาพโลกยุคนั้นได้ดีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกคำที่ใช้คือ นักล่ามหึมาที่โลกไม่มีวันลืม มันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยสวยๆนะครับ แต่มันเป็นการตอกย้ำถึงบทบาทสำคัญของมัน ในฐานะผู้ล่าที่ทรงอิทธิพลมากๆ ที่ช่วยสร้างสมดุลให้ระบบนิเวศในยุคนั้น การศึกษาเมกาโลซอรัสจากข้อมูลพวกนี้ ก็เหมือนเราเปิดหน้าต่างบานเล็กๆ ไปดูโลกดึกดำบรรพ์ที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็แตกต่างจากปัจจุบันมากๆเลยครับ
สรุปจากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้นะคะ เมกาโลซอรัสไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหญ่ ๆ ธรรมดา แต่เป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จสูงมากในยุคจูราสสิก ด้วยการผสมผสานทั้งขนาด พละกำลัง แล้วก็อาวุธอันตรายอย่างฟันเลื่อย แล้วก็ดูเหมือนจะมีเรื่องความฉลาดในการล่าเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่เลยครับ การได้มาดูข้อมูลเฉพาะทางแบบนี้ทำให้เราเห็นภาพความซับซ้อน ความยิ่งใหญ่ของชีวิตในอดีตได้ชัดขึ้นจริง ๆ มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากของวิวัฒนาการแล้วก็การปรับตัวในโลกยุคไดโนเสาร์เลยครับ แล้วพอลองคิดดูนะครับว่าเมกาโลซอรัสเป็นแค่หนึ่งในนักล่าชั้นยอดของยุคจูราสสิกเท่านั้นเอง
อืม จริงด้วยค่ะ
มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ในผืนป่าในที่ราบยุคนั้นน่ะยังมีสิ่งมีชีวิตที่สุดขั้วแบบไหนอีกบ้าง ที่อยู่ร่วมกันกับมัน พวกมันจะต้องมีกลยุทธ์การเอาตัวรอด หรือความสามารถพิเศษอะไร ที่มันต่างออกไป เพื่อจะแข่งขันหรืออยู่รอดร่วมกับนักล่าอย่างเมกาโลซอรัสได้ นั่นเป็นภาพที่น่าทึ่ง แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยนะครับ